It's all in the mind.
เอโย what's up สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นของสีเหลือง อย่างเดียว
It's all in the mind.
ตอนนี้เรามีแต้ม สี่พันสามร้อย สี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหลืออีกไม่กี่แต้มก็จะขึ้นสี่ดาวอีกครั้ง โอเค เราจะกดทีมสองนะครับ แต่ว่าไปคนเดียว ไปกันเลย เกมนี้เราจะเล่นเฉพาะของสีเหลืองนะ
สีเหลือง เหลือง เรื่อง ตัวนี้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ด่านทะเลทรายสีเหลือง ส่วนใหญ่ อาณาเขตของที่เป็นสีเหลือง สีเหลืองอยู่ เหลืองแอบสีเหลืองเฮ้ย ไม่ เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่มีร่ม เราเป็นสีเหลือง เราเป็นสี เราต้องรีบหนีเต็ม โอ้ไม่ โอ้ยเราเก็บเหรียญได้เพราะว่าเหรียญก็คือสีเหลืองเหมือนกัน ข้างหน้าเขาบวกกันแล้วอะ โอ้ยอย่ายิงผมนะครับ โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน มันลุมมันลุมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยแล้วตัวนี้ ปัดโท